มองไม่เห็นเลยนะ
เห็นป่ะน่ะ
ไม่เห็น
ต้องแก้ตรงไหนบอก
มันมันน่าจะไปไกลอะผมเห็นผมเห็นตัวมันละโอ้โห
เออโซนโซนนั้นเออโซนโซนนั้นมึงต้องหาเพื่อนว่ะยังไงมึงก็ต้องหาเพื่อนให้ได้
ได้ยินได้ยินเดี๋ยววางให้
เอาแถวยาวเนี่ย
ปืนช่วยวางเลยเทลจะได้รู้
ลองเองนะ
หลังบ้านออกนะกูวางอีบีหลังบ้านออก
มันดำอยู่มันดำอยู่
ปืนปืนมันตกปืนมันตก
ไอ้ปืน
เห็นว่ามันว่าอยู่มันว่าอยู่
ไอ้บูเฮียเราต้อง
เขายิงเยอะมากนะ
พี่ม้าเดี๋ยวผมไปเอาเพื่อนในทะเลนะ
สองคนเพื่อนไม่เคลียร์หน่อย
วงวงแววเลย
ได้ไปเคลียร์ได้
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูหาในน้ำ
ไอ้บัวเดี๋ยวกูให้บูไปเอาแล้วกูให้บูไปเอาแล้วมึงเล่นเลยปล่อยในน้ำเลยบูไปเอาอยู่ไอ้บูมีอะไรบอก
ถ้าอยู่หลังไปมึงจะรู้มาทุบเพื่อนได้ป่ะอยู่
จุบ
ปีนขึ้นไปจุบข้างบนเลยนะ
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางมีเซตจุบอยู่แล้วหลังบ้าน
เฮ้ยเทียวตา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 ย
เคลียร์หน่อยมันไปชุบ
ตกนอกนะพี่ตกนอกนะพี่ตกนอกนะพี่ตกนอกนะ
บ้านเพื่อนเราตายหมดเลยนะ
แหวนพี่ตกนอกนะแหวน
เออไปยิงบ้านมาให้หน่อย
ชุบฟรีเลยนะเพื่อน
ปืนปืนขอนัดนึงหลังบ้าน
กูแพ้เพิ่งเข้ามาว่ะ
ปืนปืน
เฮ้ยเดี๋ยวจะลุกไปชุบหลังบ้านเดี๋ยวโหลอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
กูมายิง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 เน้นยิง
หลังบ้านมันพังแล้วหลังบ้านมันพังแล้ว
ยิงเออยิงห้ามหลุดนะห้ามหลุดนะตัวเนี้ยห้ามหลุดนะ
กลับบ้านเปลี่ยนมีดเลย
เฮ้ยมีตัวหลังอีกมีตัวหลังอีกเฮ้ยหลังบ้านเรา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 ช่วยหน่อยปืนหลังบ้านเรา
โอเควิ่งกลับบ้านเปลี่ยนมีดกลางกลางตรงกลางตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ย
กลับมากลับมา
นะเทล
โดนชนเข้าอย่างดี
ไม่เป็นไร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 
เออเตือนเตือนเตือนเพื่อนเตือนเพื่อนเตือน
กลับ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 
ให้หมดไหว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 
เฝ้าแทนกูเลยเทลกูเพิ่งแทน
เก้าไปเก้าไปเก้าไปเก้า
หลังบ้านใครมีปืนช่วยยิงเบรกกลางไฟด้วยนะ
ปืนหน้าปืนหน้าไปไกลหน่อย
ปืนให้หน่อยหลังบ้านมา
ขอเบียปืนเอาปืน
สวยเอากลับไปเอากลับไป
มาบนหลังบ้านหน่อย
ปืนซ้ายเห็นเป้าปืนซ้ายเห็นเป้ามึงยิงเออ
ไอ้ลาเต้กลับมาลาเต้กลับมาปืนซ้ายตัวนึง
เออ
มาละ
ควักปืนควักปืนตอนเนี้ยควักปืนใครมีปืนควักปืนช่วยกัน
กลับบ้านกลับบ้านทางเดิม
ไอ้ลาเต้กลับมา
ลึกเลยดึงศพลึกเลย
กูส้ม
ดึงศพลึกเลยเพื่อนดึงศพลึกเลย
กูช่วยพี่ท็อปก่อน
เทลเทลหลังบ้านมัน
กลับดีบ้านมันกลับดีบ้านมันกลับดี
ดึงศพลึกเลยดึงศพลึกเลย
ปืนมีปะมีปืนปะเออ
วางวางแนววางแนวตั้งวางแนวตั้งแบะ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 ไปโดนช่วยไปวางก่อนแบะ
บ้านตรงไหนพี่เทลผมผมเพิ่งตื่น
หลังบ้านออกหลังบ้านออกวางบีออกออกออก บ้านออกไวพี่โอเค
ไล่
ปืนออกฟุตด้วยไล่ปืนออกฟุตด้วยไอ้ตื่นแล้วเรียกเพื่อนกลับบ้านตื่นแล้วเรียกเพื่อนกลับบ้านตกรถหมดตกรถหมด
เตือนสติเพื่อนหน่อยเพื่อนกลับบ้าน
แบ็คโฮมแบ็คโฮม
นอนนี่นอนนี่ได้
เอาให้ขึ้นนะเพื่อนขึ้น
ไอ้หมูมึงต้องเดินกลับ
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
แบ็คโฮมเพื่อนแบ็คโฮมหน่อย
จากศพเลยเพื่อน
ตายอีก
ปืนปืนขึ้นรถ
เพื่อนหน่อยเอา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 เพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
โอ้ยแสบแก้ว
ควยอะไรสัตว์ล่างหลบที่กูทำ
ขอปืนเบรกขอปืนเบรกมันขอปืนเบรกมันไม่ได้กลับบ้านมึง
ตาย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 
สวยดิ้ง ตรงนั้นเยอะ เล่นตรงนี้โอเค ดูละ
กูแค่นะกูแค่นะของกูไม่ช่วย
อาร์ เอฟ หน้ามึงอ่ะไอ้ขี้ขู่
หล่นไปเลย
ไปไม่แพ้ไป
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ชุบบ่ายแล้วแต่ง้อไม่ได้ง้อ
ชุบแล้ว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 
มีดมีดมีดมันจะปีนปีนระวังระวัง
ระวังระวังระวังมีด
มาช่วยเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนมาช่วยหน่อย
โดนยิงอยู่โดนยิงเอ้ยแบลหน่อยดิ
ฟังบอฟังบอฟังบอฟังฟังบอ
แทงแทงแทงพี่ไม่ตีแทง
ทำควย
ไอ้สัตว์ฮะเหี้ยมึงคนแบบกูได้ไหมไอ้สัตว์ฮะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ยจ่าทำได้แค่เลียมึงหายควย
เออมึงวัดทุกตัวแล้วมึงชนะเปล่าไอ้เหี้ยวัดทุกตัวชนะเปล่ากูยังไม่เห็นมึงชนะเลยไอ้เหี้ย วัดเนี่ยวัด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 อ่ะวัดเออเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมดไอ้สัตว์เอาให้หมดเอาให้หมดนะมึง
ทำได้แค่เลียมึงกลับบ้านกลับบ้านแค่เลีย
เฮ้ยเฮ้ยให้ดูกูก่อนดูกูก่อน
อุ้ย อุ้ยกลับบ้านกลับบ้านจากหูดับ LK
กูชุบอยู่กู
เฮ้ยมึงเรียกไอ้นั่นกลับมาดิ
ไอ้ยูโน่กลับเฮ้ยใครวะ
มึงมึงถือปืนมึงถือปืนมึงถือปืนส่งมันมึงถือปืนส่งมันเอาออกมาออกมา
กลับบ้าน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 
ไปพี่เกียร์ผมเดี๋ยวผมยิงให้พี่เกียร์จริงครับ
กลับบ้าน
โน่โน่เล่นปืนก่อนโน่
ตายตายตาย
โคตรคมมันไม่ใช่
ทำควยอะไรยี่ตัวชุบยี่ตัวฟรียี่
ไม่ได้คุย
เฮียอะไรสัตว์โค้ดไลน์
เออเอออะไรกันอะเอ้ยรั่วอะไรกัน
เฮ้ยกลับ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 มึงชื่อสุด
มึงเก็บอาวุธทำไมวะ
เพื่อนทำศพทำศพกลับมา กลับมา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 
ไอ้เหี้ยนี่นี่หว่าที่มันแอบกูแม่เย็ดเดี๋ยวก่อน
อ่ะฟังกูนะฟัง เคลียร์บ้านเราก่อน
เฮ้ยเชลกระสุนกูหมดอยู่ตรงกลางนะเชล
คนมันเยอะมาก ได้ได้กำลังมาเคลียร์บ้านเราก่อน อีไปกระสุนไม่คุ้ม มาแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อย
เคลียร์บ้านก่อน
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนอยู่เพื่อนหน่อย
ตาย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
เปลี่ยนศพมึงเปลี่ยนศพมึงเปลี่ยน
มาคมศพ คมศพมาคมศพ
ไม่กลางหลังบ้านแล้วไม่กลางหลังบ้านเราแล้วมาเปลี่ยน
กลางไฟศพอยู่กลาง สองคนเห็นไหม
ไอ้เหี้ยมันยิงเยอะมากเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลย ปืนมันเยอะมากนะ on foot อ่ะปืน on foot อ่ะ
ขาวปืนไททันขาวอยู่ตรงซอก
หารถ
เล่นมีดเล่นมีดจิ้มจิ้มไปเลยจิ้มไปเลย
หารถตัวเองหารถตัวเอง
ที่ใครตกรถขึ้นรถเลยปืนอ่ะ
มันอยู่ข้างล่างพี่หมา
ปืนมาหน่อยมึงไล่ปืนมาหน่อยไป
จิ้มมะนาวจิ้มมะนาว
เต็มเต็มอย่างงี้ เต็ม
มันหนีนะเว้ย
ใครว่างมารับกูในไฟดิใครว่างมารับกูในไฟดิกูจะ
มึงจะหนีอีกแล้วเหรอ
เออแป๊บนึงกูล้มกูล้ม ก่อนมันมีบนรถคันนึงมันมีบนรถคันนึง
ไปไปทิ้งเลยไปซ้ำไป
โง่โง่เลยโง่เลยโง่เลย
รอรับกูไอวอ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 
สวยชัก
พี่รันไปกดปืนไหมพี่รันไปกด
กูรออยู่
มันมันมีสองคนนะรัน ใต้สะพานสองตัวสามตัว
ปืนเนี่ยใครยังไม่มีรถป้ามึงเรียกเพื่อนมารับมึงเรียกเพื่อนมารับ
นี่อย่าไปทีนึง
พี่ไอ้กลับมาช่วยข้างหลังหน่อย
อะไรขึ้นอะไรขึ้นเพื่อนอะไรขึ้นอะไรขึ้นใครวะ
รถกูปะวะ
นี่ตรงตรงตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้มันเยอะตรงไม้มันเยอะ
ไปไหลไม่ไปไหลไม่น้องไปไหลมา
พี่บ๊อบพี่บ๊อบข้างหลังพี่บ๊อบแท็กน้ำพี่บ๊อบพี่บ๊อบสองสองคันพี่บ๊อบมันจะจุ่มพี่บ๊อบ
ปืนอยู่อยู่ขวาบ้านเรานะมีปืนอยู่ตรงตรงไม้นะตรงไม้อ่ะ
เฮ้ยไลแคนอยู่หลังบ้านเราไลแคนอยู่บ้านเก่าเราอะไลแคนอยู่บ้านเก่าเรา
แตกน้ำมาจมแตกน้
ไลแคนสีน้ำเงิน
มึงช่วยหมดไอ้
ปืนปืนปืนตรงนี้รอ ผมรอบูนะ
อย่ามั่วสวยสวยสวยใจเย็นใจเย็น
ตามเลย
แล้วใจเย็น
เหยียบเหยียบ มันชุบมันชุบมันชุบ
โอ้ย
ตาย
ตายมึงยก
สวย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 
ต้องเล่น
ก็มาเดี๋ยว
เขาลงเขาโดดเขาเขาโดดเขาลงไป
ไปที่เดิมไป
เล่นรถดิกำลังไปพี่กำลังไป
เยอะมากเพื่อน
มาตรงไรแค่ม่วงหน่อย
มันมามันมาเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอ
ยูนิฟอร์มไม่อีกละฟอร์มฟอร์มไม่อีก
เลยมาอย่างงี้มา
ฟอร์มไม่อีก
นี่อะไร
ฟอร์มไม่อีก
ตาย
ไอ้เหี้ยตาย
เบิ้ลตายเบิ้ลตายเบิ้ลตาย
พระเอกไม่ได้โชว์เลย
รถกูอยู่ไหนวะกูลืม
รถรถผมอยู่ไหน
มาดิสเปา
ไม่ได้ตรงไรแค่ม่วงพี่บ้านมันบ้านมันตอนแรกอ่ะ
อ๋อรถกูอยู่หลังสุด
มันลงมาข้างล่างวิ่งลงไป
อยู่ตรงกลางไปตรงกบกบสีชมพูอ่ะ
ตบตื่นตบตื่นตบพอแล้วตื่นตบ
มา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 มีไฟเลยพี่
ศพถือศพเลยถือศพเลย
อยู่ไหนวะ
ได้รถหลุดมาสองคันเลยทั้งแลมโบทั้งไร
ถือศพเลยถือศพเลย
พี่มาขับนี้แล้วพาผมเอาแลมโบหน่อย
ริมหาดเคลียร์แล้วเพื่อนริมหาดเคลียร์แล้วตายหมดตายหมด
อ๋อกูว่าใช่
เคลียร์เคลียร์แล้ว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 
รถกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้โหชัดมากยัดแม่รถกู
เพื่อนเราร้อยยี่สิบเก้าเองนะเว้ยมีติดจบไหม ได้จบได้
ไม่ไม่ฟังฟังนะยังไม่ต้องรีบบอกกูมีเบรกเอาเดี๋ยวกูจะดึงเวลารอเพลงสอง
ออกแล้วเว้ยเทล
เดี๋ยวรอ
ไปกลางมาถือศพหน่อยเพื่อน
แบ็คกูอยากด่ามันแบ็ค
เอารถไปไกลด้วย
ไอ้เหี้ยบีมอยู่ไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ใต้ตีนผมเนี่ย
ไหนไหนตัวไหนด่าไอ้โทนี่ว่าเสียง
ไม่มึงมึง
มาด่าพี่อ่ะ
ด่ากู
มาด่าพี่ไอ้เบมาด่าพี่
ไม่ไม่
พี่มาด่าพี่จะบ้าไอพี่มาด่าพี่จะบ้าพี่หลง
เมื่อเมื่ออีผู้หญิงหัว
ไอ้คุยตะโกนตายตายตายแต่แต่ไปแพ้ไอ้เหี้ยไปเอาเพื่อนคือแต่ตัวอีโก้ไอ้เหี้ยเอามาเหี้ยตัวอีโก้ไอ้สัตว์
เหี้ยพี่ตายตีกูสัตว์
กูไม่เห็นเพื่อนมึงจุเพื่อน
ไม่กูเห็นนะ
ตัวไฮไลท์อะตะโกนตายตายตาย
ไม่มันตะโกนว่าวัดกับกูดิกูเห็นวัดอยู่แต่ว่าเพื่อนตายหมดแล้ววัดอยู่ไม่ชุบเลย วัดอย่างเดียว
ไอ้เฮียบอลอ้างเฮียอะไรอีกอ้างเฮียอะไรอีกไอ้สัตว์เอาคนมาเท่าเท่ากันไอ้สัตว์
ครับครับนี่ครับ ตัวนี้น่าจะอีเจ๊หัวชมพูพี่นี่นี่นี่เจ๊หัวชมพูนี่ตัวนี้ตัวนี้คนละคนเหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตัวเหี้ยเนี่ย
วัดกับกูวัดกับกูเพื่อนนอนอยู่ตรงตีนไม่ชุบสักตัว
กูแล้วกูเคยชนะมึงอ่ะเข้าใจปะไอ้สัตว์ไอ้โง่
ชนะข้ามเมืองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
รู้ไหมทำไมมึงแพ้แบบผู้หญิงมึงฟรีเกินไงไอ้เหี้ยผู้หญิงมึงมีแต่พวกตอแหลไอ้ควาย
กูกูว่าเจ็ดเก้ามีสงบตรงนี้
ดึงเวลาไว้เลย
มึงมึงมึงไปยุบแก๊งไปไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเอาให้สุดนะ
เพื่อนรถกูรถกูหายห่อหายด้วยเพื่อน
ได้ไปห่อเลยห่อเลย
หายแล้วห่อห่อมันหายไปไหนไม่รู้
มาดิกูพี่ดอนมาถือส้มเลยมาถือส้มเลยมาถือส้มเลย
ไอ้เหี้ยห่อกูหมดกูลืมเอาห่อหน่อยดิ
นี่
<laughs>
แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
เลยห่อเลยห่อเลยไม่เป็นไร
กูห่ออยู่แล้วกูสายห่ออยู่แล้ว
เบบี้บีรถผม
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์หัวชมพูได้อยู่ในแก๊ง
ตอนรอยี่สิบเจ็ดนะเพื่อนออกอีกสองนะตอนรอยี่สิบเจ็ดนะเฮ้ยเพื่อนโดนซ้ำอยู่บนเนินมึงเห็นไหม ซ้ายบน ช่วยเพื่อนก่อนตัวมือ
ยังอยู่บนหินได้เห็นปะ
ที่หลงข้างหลังข้างหลังนี่นี่นี่บนเนินเพื่อนโดนยิงอยู่
แต่ศพหนึ่งเพื่อนมาเอาด้วย
ขับแลมโบอ่ะ ขอขับได้ปะ
เฮ้ยเหลือศพหนึ่งมาเอาด้วยเพื่อน เนี่ยเนี่ยตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ย
ขับว่าแลมโบอ่ะ
ไอไฮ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 
ว่าไงเพื่อนมาดิมาดิตรงแลมโบเหลืองอ่ะมาดิ
เฮ้ยมันมันเหลือคนหนึ่งบนบนหินนะ
สี่คนนั้นสี่คนนั้นสี่คนนั้นไม่ต้องอุ้มนะสี่คนนั้น
อ่ะกูมี เออกูมีเบรกเอาอีกลูกไม่ต้องรีบ
คิว
เออไม่เป็นไรกูมีเบรกเอาอีกลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เออกูมีเบรกกูมีเบรกเอาอีกลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใครใครใครขับแลมโบอยากขับ
รอบนี้ไปด้วยได้ไหม
เฮียอยู่ไหน
มึงจะห่วงจกทำไมไม่เราก็ไปพาวสิพี่
คนไม่มีศพปะ
มันวางผิดเหรอวะ
เฮียเฮียอยู่ไหนเฮีย
มีอาชีพนี่เหรอยิงมี มีสองลูกเลยเดี๋ยวเปิดสองลูกเลย มันหนึ่ง
อย่าอย่าเกินนะอย่าเกินนะไอเทลอย่าเปิดเกินนะเทล
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินยังไม่ได้ใช้เลย
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ละที่ร้องเออเออไอ้ละไอ้เหี้ยหวังไอ้เหี้ยหวังมึงมึงห่อมันดิ
ฟังนะอันนี้ลูกแรกนะเดี๋ยวกูเปิดลูกที่สองแล้วก็พอ สวยสวย สองลูกครับผม
ของวันนี้ถูกไหม
ครับผม
ถูกต้องครับผม
ใครมีห่อเอาห่อมาให้หน่อยดิมาห่อศพนี้หน่อยดิ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวไปหน่อย
มีอีกลูกนึง
เออ
ไปยืนด่าก่อนไหมล่ะ
ไม่ไม่เอาขี้เกียจ
โจ๊กเกอร์ไหนเนี่ยโจ๊กเกอร์ไหนเนี่ย อีเหี้ย
ถ้าเราอยู่ในเบรกเอาสองลูกติดกันนั่นก็สิบนาทีแล้วนะพูดถึงปะวะ
มีใครไม่ถึงไม่ถึงกูห่อไปแล้วอ่ะศพนี้ไม่ได้ห่อ
อาชีอาชีหมดแล้วบอกกูนะ
เฮ้ยศพศพไปบีมยังไม่ได้ห่อเลย
กลางไฟสามศพมีใครมีห่อไหมเอามาห่อหน่อย
แบแบมีห่อแบ
สี่ศพกลางไฟมีใครมีห่อไหม
ศพอ่ะใครใครมาเอาศพหน่อย
ไฟสี่ศพกลางไฟสี่ศพมาห่อหน่อย
เอานี้ห่อให้แล้วเอาไปเลยห่อให้แล้วตอนนี้ไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้มเอาไปเลย
แล้วกูหาย
มีใครมือว่างไหมเดี๋ยวมันล้น
มึงเอารถกูไปจอดไว้ไหนวะเพื่อน เหลืออยู่กลางไฟอยู่นะ
หายว่ะรถหายแบบว่าหายจมดินปะวะ
ไปพาวเลยตอนนี้
เอาได้พี่เอาได้เอาได้เอาใกล้
ตบไว้ในนี้ก็ก็ได้
ไอเทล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 มันบอกว่ามี cooldown หนึ่งชั่วโมงอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อน
อ่ามันมี cooldown หนึ่งชั่วโมงว่ะ
ออกดิออก
เออออกออกออก
ต้องรถใน อี เอ็ม พี ได้ป่าวะเทล ไอเทลรถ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 กูโดน อี เอ็ม พี ว่ะไปด้วยดิ
ไม่ออกไม่ออกเลยมันมี cooldown หนึ่งชั่วโมงเพื่อน
ใครใครรถว่างอ่ะติดติดรถเพื่อนไปเลย
ว่ามันบอกว่าเบนเบนเหมือนเหมือนคนที่กดได้แต่กดไม่ได้ป่าวะ
ยังไม่มีศพอีกไหมไม่มึงจับผู้ศพก่อนตอนเนี้ย
ห่อห่อห่อพัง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 
ยิงหน่อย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 